ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับ กับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ พามาชมบรรยากาศครับ หลังจากที่ได้เอางัวขึ้นมาพักแล้วครับ ได้ 6-7 มื้อแล้วครับ เมื่อคืนก็รู้สึกว่าฝนตก เมื่อวานฝนตกครับ ผมได้เอาปุ๋ยมาใส่หญ้าแพงโกลาครับ หว่านปุ๋ยแล้วครับเนี่ยครับ หว่านปุ๋ยไว้แล้วครับ เป็นแปลงปล่อยครับ ได้ 2 มื้อแล้วครับ ช่วงแต่ก่อนหน้านั้นครับ ผมก็ได้สูบน้ำใส่นะครับ สูบน้ำใส่ปุ๋ยนะครับ กำลังเขียว สูบน้ำใส่ปุ๋ยแล้ว ฝนก็มาตกเติมมาเพิ่มให้ครับ ก็รู้สึกว่าดีใจครับ ผมก็ดีใจครับ ที่ฝนตกมาซอยครับ ก็สิมีหญ้าให้งัวได้กินในช่วงหน้าแล้งครับ หน้าสงกรานต์ครับเนี่ยครับ ในเนื้อที่ 2 ไร่ครับ นี่ครับ เนื้อที่แปลงปล่อยก็ 2 ไร่นะครับ กำลังเขียวขึ้นครับ ได้มาเก็บเล็กเก็บน้อยครับ ฝากพี่น้องชาวงัวเฮา ตามภาษาคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ การจัดการหรือว่าการวางแผนนะครับ แต่ละเดือนนะครับ การสิเลี้ยงงัวให้อยู่ได้ หรือว่าผ่านแล้งผ่านฮ้อนไปให้ได้ครับ ก็ต้องมีการปลูกหญ้าครับ นี่ครับ เป็นแปลงปล่อยครับ ผมก็สิเอางัวปล่อยลงมาแปลงนี่ครับ อยู่จำนวนหกตัวนะครับ นี่ครับ หกตัว ขังไว้นี่แหละครับ หกตัวครับ มาปล่อยนี่ก็สิมาปล่อยช่วงวันที่ 10 นะครับ 10 เมษาครับ ผมก็สิเริ่มปล่อยลงเลยครับ ครับ รอให้เขาได้เจริญเติบโตเต็มที่ครับ เกิดฟ้าฝนลงมาซอยอีกครับ ก็ถือว่าโชคดีมากๆครับ หญ้าเขาก็จะได้เขียว ก็จะได้เจริญเติบโตเร็วนะครับ ก็อยู่กินได้โดนครับ ถ้าฝนตกมาซอยอีกครับ เห็นแล้วก็ภูมิใจครับ เห็นหญ้า เห็นฝนตกใส่นะ โอ้ ดีใจแฮงครับ ตั้งแต่ปี 67 มานี่ครับ ฝนก็ยังบ่ทันตกจักเทื่อครับ ทางบ้านครับ ฝนก็ยังบ่ทันตกจักเทื่อ ถือว่าเมื่อวานนะครับ ตกมาครับ ใส่ครับ หญ้าเขียวขึ้นนะครับ ก็พอให้งัวได้กินแล้วครับ สงสารเขาครับ กินแต่ฟางนะครับ ส่วนมากเน้นฟางนะครับ เห็นหญ้าเขียวแบบนี้ก็ดีใจแล้วครับ ครับ ท้ายคลิปนี้ครับ ผมก็ขอขอบคุณครับ ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้ก็อย่าได้มีครับ บุญกุศลนำตุ้มนำสู่ทุกบาทย่างเด้อพี่น้องครับ ท้ายคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อ แจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ